ครับโปรตีนนะครับมาจากเนื้อสัตว์มาจากไข่จากนมจากปลาสุดแล้วแต่นะครับแต่วันนี้จะขอนำเสนอคลิป EP ที่3เนี่ยพูดถึงว่าระหว่างโปรตีนจากพืชกับเนื้อสัตว์แตกต่างกันอย่างไรอันนี้สำคัญอย่างยิ่งยวดจุดเด่นของโปรตีนที่มาจากสัตว์ก็จะมีกรดอะมิโนครบถ้วนถึง9ชนิดแต่จุดด้อยเนี่ยนะครับมีคอเลสเตอรอลนะเป็นสาเหตุและสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และไขมัน ในเลือดสูงนั่นเองนะครับ และก็วิธีแก้เขาบอกว่าให้เราเนี่ยนะครับทานนะหรือกินเนื้อสัตว์ที่ไม่มีไขมันนะคู่กับโปรตีนจากพืชอันนี้เป็นทางออกและเป็นวิธีการที่ดีและโปรตีนจากพืชจากถั่วเหลืองนะครับจุดเด่นนะข้อดีจุดเด่นไม่มีคอเลสเตอรอลเลยอันที่2มีวิตามินและเกลือแร่ซึ่งโปรตีนจากสัตว์ไม่มีแร่ธาตุนะไม่มีเส้นใยไม่มีเกลือแร่และอันที่3ไม่สุ่มเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และนะครับ โอกาสที่จะเป็นไขมันในเลือดก็แทบจะไม่มีและก็จุดด้อยโปรตีนมีไหมนะในบางกลุ่มนะครับไม่มีกรดอะมิโนนะบางชนิดและน้อยกว่าในเนื้อสัตว์ นะวิธีแก้เรากินนะครับง่ายๆเลยก็คือกินโปรตีนผสมนะครับ ให้กินให้เราเนี่ยนะวิธีปรับสมดุลให้เรากินโปรตีนที่มาจากพืชหลายๆอย่างมากกว่า2อย่างก็จะได้นะครับกรดอะมิโน และอันที่2กินร่วมกับเนื้อสัตว์ชนิดอื่นๆนะเช่นปลานะแล้วก็ไข่แล้วก็ไก่ อันนี้คือ EP ที่3ที่นำมาฝากระหว่างความแตกต่างโปรตีนจากพืชกับ โปรตีนจากเนื้อสัตว์นั่นเองติดตาม EP ต่อไปในเรื่องการขาดโปรตีนร่างกายจะฟ้องอะไรเราบ้างขอบคุณสำหรับการติดตามเพื่อรับข้อมูลดีๆใหม่ๆ